หมี่โคราช เรามาโคราชเราก็ต้องกินหมี่โคราชไม่งั้นเขาเรียกว่ามาไม่ถึงนะครับ ถึงที่พักแล้วนะครับสำหรับวันนี้ บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ ที่นี่ ไม่ได้มีดีแค่ที่พัก เมื่อกี้เราฟาวเรื่องกาแฟมาแล้วที่หนึ่ง แต่วันนี้ยังไงยังไงเราก็ต้องได้กิน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยเขาไม่ให้คนอื่นเข้าเลย นอกจากลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไงยังไงเราได้กินนะเมื่อกี้เดินไปแล้วครั้งหนึ่ง มีขนมเค้กด้วย เดี๋ยวดูกันว่าเด็ดแค่ไหนไปครับ วันนี้เรามาเช็คเอาท์ทุยเช็คอิน
เช็คอิน
บ้านนอกคอกนาครับ
แต่กินอะไร มันไม่ได้ยินชัดมากหรอกเพราะมันไม่ได้ใส่ไมค์
ไม่เป็นไรไม่ได้ยินไม่เป็นไร
อ๋อเนาะ
อันนี้ก็ welcome drink แปลว่ายินดีต้อนรับ ในการดื่ม
อืมเป็นี
ม โอโจ้ให้กินด้วยนะครับ
อะไรคะ <laughs>
โอโจ้
เออใช่เหรอ
ใช่นี่หรอ
มันเป็นเหรอ
อืม เฮ้ย หอมว่ะ น้ำอะไรอ่ะ
น้ำใบเตย
เหรอหอมอร่อยด้วย
อันนี้เป็นเอกสารการเช็คอินนะคะ
อืมอืม
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าอ่านเงื่อนไขการเข้าพักนะคะเบอร์โทรติดต่อทะเบียนรถแล้วก็เซ็นชื่อลูกค้านะคะ
ครับ
อาหารเช้าจะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ทานข้างบนนี้นะคะ เวลาเจ็ดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าลงเวลาที่จะออกมารับประทานอาหารเช้าด้วยนะคะ
เจ็ดถึงเจ็ดถึงแปดโมงอะ
เจ็ดถึงแปด
ก็ไม่อะไรเรียกแล้วเราเองแปดถึงเก้า
อ๋อ งั้นเราเอาแปดถึงเก้าดีกว่า
เอาไงแปดถึงเก้า
จะมีสมาชิกที่อาศัยร่วมกันไม่ได้
โอเครับทราบ
สามคน
เดี๋ยวเราเลือกที่นั่งแล้วก็ สั่งกาแฟกินเลย
อาชีพพนักงานเอกชนเหรอ
บริษัท
พนักงานบริษัทเหรอ
ไหน พนักงานเอกชน
บริษัทเอกชน ห้ามให้มันวินหัวนะนี่เอาแบบ ช้า
มาเลยบรรยากาศเป็นกันเอง สุดยอด เลือกที่นั่งก่อน เดี๋ยวเราเลือกที่นั่งก่อนว่าเราจะนั่งที่ไหนแล้วก็เราเข้าไปสั่งอาหารกัน เอาเลือกที่นั่งก่อนเร็ว ตรงไหนดีต้นไหม ข้างในอ่ะ ตรงนี้ก็อ๋อตรงนี้เป็นลาน นี่อ่ะ มีพัดลมด้วย ตรงนี้ไหม ครับ ทานไม่ไม่ทานกาแฟอย่างเดียว ครับ นั่งเขาให้เลือกที่นั่งเอานั่งก่อนนั่งตรงไหนดี ข้างในหรือว่าข้างนอกดี เอายังไงค่ะข้างนอกเดินไปดูก่อน อ่ะลองเดินไปดูก่อนว่าเราจะนั่งตรงไหน เรากินข้าวป่ะ ถ้าถ้าเราถ้ากินถ้าเราจะกินข้าวด้วยเดี๋ยวนั่งข้างนอกก็ได้ ตรงนี้ไหม หรือว่าตรงนี้ดิ เอาเดินมานี่ก่อน อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เขาถ้าเป็นช่วงที่โควิด ที่ไม่ได้ระบาดเนี่ยเขาก็สามารถให้กลับให้มา คนสามารถมาถ่ายรูปได้ ไม่เก็บค่าเข้าชมเพราะว่าแค่อุดหนุนสินค้าอันนี้ถือว่าถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับเพราะว่า บางที่เนี่ยทำซะดีเลยค่าเข้าทีก็ต้องเก็บ ที่นี่ถือว่าโอเคแต่เราจะอุดหนุนเขาวันนี้ไป ก็มันมีมุมนี้ ลองเดิน โอ้ตรงนี้สวยงามเลย น่านั่งมาก นี่เอาขาหย่อนลงไปตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีตรงนี้มีคนนั่งมาแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ดีนะเหมือนกับเราเป็นส่วนตัวดีตรงนู้นมันอาจจะมีเสียงเยอะแยะ นะ เอาไข่หย่อนไม่ได้นะ เพราะว่ามันน่าจะติด เดี๋ยวโดนเสี้ยนด้วย ต้องระวังไข่หย่อน ถ้าขายหย่อนได้ ตรงนี้ดีกว่านะ วางอาหารวางอะไรได้ เดี๋ยวเราเลือกเมนูกันพอรู้แล้วเรานั่งนี้ เดี๋ยวเราวางกระเป๋าตังค์ไว้นี้หมดเลย พอเราไปจ่ายปุ๊บกลับมาอีกทีก็จะไม่เหลืออะไรเลย เย็นดิ อ่ะหนิงดูจะกินอะไร ติ๊กไป ปากกา
เราค่อยให้พี่
เออ กาแฟรับจับต้องได้นะเนี่ย ดีนะพกปากกามาด้วย อันนี้ไม่เอาลาบเห็ดบรอกโคลีผัดกุ้ง มะเขือยาวผัดโหระพาหมูสับ เฮ้ย อันนี้ก็น่ากินนะ มะเขือยาวเป็นไงวะ
เออ
มะเขือยาวผัดโหระพาหมูสับอ่ะ เป็นกับอ่ะ อาหาร อันนี้คือเคาน์เตอร์สั่งอาหาร เมื่อกี้สั่งไว้แล้วสามแก้ว เดี๋ยวจะดูว่าอร่อยเปล่า ส่วนพวกอาหารทั่วๆไปก็ เดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟที่โต๊ะ เวลาสั่งอย่าลืมเขียนเลขโต๊ะนะ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเกิดเขาไปส่งในน้ำซวยเลย นี่คือเคาน์เตอร์ในการสั่งอาหารนะครับ มีขนมเค้กด้วยเห็นไหม ใครสนใจพวกขนมเค้กก็ทานได้ มะพร้าวอัญชัน เสาวรสอัญชัน มีหลายอย่างนะครับ อันนี้ณเวลานี้ก็คือจะให้กับคนที่พักเท่านั้นนะ ณ ตอนนี้นะครับ ไม่อนุญาตให้คนที่ อยู่ข้างนอกมากินได้เลยนะครับ นี่ไปแล้ว ใช่ไหมครับ เอาละครับ ได้อาหารแล้ว เดี๋ยวดูอร่อยเปล่า ถ้าก่อนก่อนโควิดที่จะมีโควิดก็คือ
เปิด
เปิดโอเพนเลย
ใช่
อ๋อ แต่ว่าส่วนในนั้นก็จะเป็นคนที่ คนพักเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้
ใช่
ดีดีอย่างนี้ดี
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวอาหารนี้มาส่งอีกทีนึงใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณมากครับ
ไหน
นี่นี่เอาเอาเอานี่ บ้านนอกคอกนาคาเฟ่ อเมริกาโน่ เดี๋ยวเรามาดูกันอร่อยป่ะ
นี่สีบลูฮาวายเปลี่ยนสวย
อืม อันนี้ signature เขาเลยนะเขาให้กินดอกไม้ สวนน้ำทิ้ง
หันมาดิ
นี่ครับ
อืม มันมันมัน สองแก้ว
อืมใช้ได้อยู่นะ
อืมถ้าถ้าดูทรงอืมถ้าดูทรง แต่เวลา
มันเป็นเหมือนกาแฟเวลากินแล้วมันละมุนครับ มันจะไม่ได้ออกหวานนะ ถ้าที่ผมกินดูก็ มันจะเป็นเหมือนรสชาติกาแฟ ความหอมมันจะขึ้นจมูกแล้วมันละมุนละมุน ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าผมว่า อเมริกาโน่ที่นี่นะ ดูดไปยิ่งสดชื่น ผมดูดไปสองทีแล้วเดี๋ยวขอดูอีกที โอเคเลย ตาสว่าง อันนี้เดี๋ยวผมจะลองโกโก้ ให้ดู โกโก้ก็ มันไม่เรียกโกโก้ที่นี่เรียกช็อกโกแลตแต่มันก็อันเดียวคล้ายๆกันนั่นแหละ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันพอพอ คือร้านไหนที่โกโก้มันเข้มข้นแล้วมัน dark dark หน่อยจะผ่าน แต่เนี่ยไม่รู้ ลองดู อืมผมว่าโอเคนะ ไม่หวานมาก ไม่ dark มาก เหมาะกับ คนที่ไม่ได้กินกาแฟหรือว่า พวกคาเฟอีนเยอะๆอ่ะอันนี้ถือว่าโอเคผ่านเลย อืม โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวรออาหาร ขอบคุณมากครับ หมี่โคราช เรามาโคราชเราก็ต้องกินหมี่โคราชไม่งั้นเขาเรียกว่ามาไม่ถึงนะครับ แล้วก็ดู ต้มแซ่บ เห็นไหมใส่ในนี้มาเลย ซึ่งผมคิดว่านะ อันนี้น่าจะเป็น คอนเซปต์ที่พักคือบ้านนอกคอกนาก็จะใช้อะไรที่แบบชาวบ้านชาวบ้าน ไม่ได้กระเบื้อง นะก็ก็ถือว่าโอเคมันก็เข้าคอนเซปต์เขาดี อันนี้เรามาดูครับข้าวอัญชัน เป็นไง น่ากินมากครับ ข้าวอัญชัน สีม่วงเลย สีออกฟ้าๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามารอส้มตำเหลือส้มตำมาแล้ว มาแล้วจ้า อาหารมาแล้วนะจ้า พี่จ้า
จากข้างนอกค่ะคุณลูกค้าคะขอโทษด้วยนะคะลาบทอดเรามันไม่มีค่ะเปลี่ยนเป็นปีกไก่ทอดได้ไหม
ครับ มันได้ปะเอาวะเอาปีกไก่ก็ได้อะ
ข้าวหมูแล้วก็ต้มแซ่บใช่ไหม
ตำมันนอก มีไข่ด้วย
โอ้ดีแล้วก็ไม่ต้องกิน
นี่ อ่ะ กินกันเลย อันนี้อันนี้ตักใส่ถ้วย แบ่งกัน
ไม่รู้ว่าคนเขากระเป๋ามันเราเยอะ
อืมนุ้ย นุ้ยตัก
เยอะ
อืม เฮ้ยแต่พูดถึงพูดถึงอย่างนี้ถือว่าอาหารเขาผ่านอยู่นะ
ทาน ทานเลยเอา
อุ้ยต้มแซ่บอร่อยว่ะ อร่อย
ส้มตำก็อร่อยกินส้มตำยัง
อืม
อืมอร่อยเหมือนคล้ายๆที่หนูตำเลย
อืมน่าจะไม่อร่อยแล้วแหละกูว่า
เอ้าจริงๆที่หนูตำอ่ะ
ตอนแรกก็จะจะว่าอยู่อ่ะ
เป็นไง
อืมคนละเรื่อง
อ๋อ เสียเบิด เอานี้ไว้ ฝั่งนู้น เราค่อยตักใส่ถ้วยเอาเนาะ
อืม หมี่ก็อร่อย
มันถึงนี่บอก อืม
เออชื่นใจอ่ะ
อืมอร่อย อันนี้อร่อยส้มตำ
ตรงนี้นะครับคือคือบริเวณข้างหน้าเนี่ย คือโซนอาหารโซนคาเฟ่ แต่ว่า ในนั้นอ่ะจะเป็นโซนเกี่ยวกับ ถ้าเป็นคนพักก็จะได้สัมผัสบรรยากาศด้านใน เขาไม่ให้คนที่ทั่วๆไปเข้าไปได้เลย นอกจากว่าคนที่ลงทะเบียน
ขอบคุณค่ะ อุ๊ยเป็นบ้านที่เราจะเอาเลยอ่ะ
มีฟาเฟลด้วยครับ อันนี้เป็นอาหารว่างนะ เราก็สามารถทานกันได้นะครับ อยากจะทานก่อนเลยนะครับ
ไม่
จะดูว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ
เปรี้ยว
ฟาเฟล
ไม่อันนี้คือเขาเขาเขาจัดไว้ให้เราเลยเนาะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวลอง
แบบ แบบดีอ่ะ
ใช่ใช่
คือตอนแรกอ่ะเราเราอยากจะได้ตรงนี้อยู่แล้วนะ
คือเราตอนนี้นะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นคอนเซปต์เขาว่าบ้านไหนก็คือจัดที่นั่น
เป็นโต๊ะดินเนอร์อ่ะดูดิ
มุมเป็นมุมมุมมุม นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วได้กินฟาเฟลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ หัวใช่ไหมเลยนี่ฮะฟาเฟลอ่ะทานกันดู
กินอะไร
ฟาเฟล
อร่อยไหม
หวาน
อุ้ยตกใจเสียงอันนี้เขามีที่แบบไอ้นี่ด้วยนะยุงอ่ะ
อืม
ใช้ได้
สุดยอดเลย ไม่รู้อะตั้งไปโต๊ะกินหมด เดี๋ยวต่อไปกินต้นไม้
สวยเนาะ
เนี่ย
ใช้ได้เลยอ่ะนึกว่าสาโท
อืมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการอะไรเพิ่มแล้วก็ ก็กิน
ไหน อืม กดกิ่งเรียกเขาได้เลย
เราสามารถกดได้ครับกดว่าเวลาเขามาต้องการอะไรเพิ่มฝากสอบถามว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนโทษทีครับ นะมี มีหก
อ่ะมาแล้วอาหาร
อ่ามาแล้วครับ นี่นะครับ
อืม
ดูหน้าตาอาหารตอนกลางคืน
หน้าตาอาหาร
นี่ฮะก็จัดมาอย่างดีเลย นะครับ
เนาะ
ถือว่าถือว่าโอเคเลย ซึ่ง ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้อันนี้คือเหนือการคาดเดามาก
ใช่ แล้วเตรียมไว้ให้เราด้วยนะ
อ่ะ อืมเตรียมไว้ด้วย
เราไม่ต้องมาตามหาโต๊ะเองนะ
ใช่
แล้วเป็นโต๊ะที่เราอยากนั่งด้วยแต่กลางวันแล้วอะ
คิดว่าจะออนโต๊ะนี้อะไร ไม่ได้พูดแต่ว่าโอเค
ริมแม่น้ำ เจ้าพระยา
มีครับเขาปิดไฟครับเอวถ้า ปิดฝาเอ้ยเขาไม่อ๋อนึกว่าเขาไม่มีฝานะครับ
อ่ะยังไม่ได้แกะเลย เนี่ยมันเย็นมันเย็นหมอก นะ
อืม มองไหม
ยังก็
ไม่ใช่หรอก
อร่อยค่ะ
เออปอกแกะไม่ได้
บอก
อืม
บอกว่า
<laughs> เออเหมาะ
แล้วว่ามัน หรือว่ามีหมอกป่ะ มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีดอกยังเด็กอยู่
อ่ะ
เอ้ย
อ่ะ หมดเลย
เอ้ยทำไมมันลมมันตีขึ้นตีขึ้นวะไอเนี่ย นะ
เอาหมอมา เอาไป
เออ อ่ะ
นี่ยัง
มา
ของจริงอ่ะ อืม
หมดละ
หมดแล้ว
อ๋ออันนี้เก่า
นี่เละยัง
อังกะ
รสอะไรเลล็อก กะเพรากรอบเหรอ
เอาอะไร
ใช่
แซ่บปะ
บาร์บีคิว
แซ่บอยู่
เอาบาร์บีคิวดีกว่า อันนั้นอะไรอ่ะ
เพโต้
กินด้วยกันเพโต้กินด้วยกันเอานี่ลงอีกวันหนึ่ง เออ น้ำโดน
เทน้ำมาเลยเทน้ำเปิดน้ำเทมาเลย
ลืมเอาแก้วเจ้าของออกมา ไปทำไป เดี๋ยวผู้ใดเข้าไปเอาโทรศัพท์เอามาให้อำเด้อ
เปื่อยเลย
เอาปะน้ำเปล่า
เปื่อย อืม
เอาแล้วเอาแก้วมายัง
ก็มันยื่นให้นิง
เอาแก้วมาไหม
ไม่ได้ยื่น
ยื่น บอกว่านิงเอาแก้ว
พี่ยืน
พี่ยื่นเหรอ
หมวยวะ ไม่ยื่นตรงใดวะ
เอา
จำผิดจำถูกละ
เอาเพื่อนก็เอาแม่นิงไปกินน้ำเปล่า
กี่โมงเนี่ย
อยากกินน้ำเปล่า
ไม่หยิบนาฬิกาเลย
สองทุ่มกว่า
เออสองกว่า
สองทุ่มเองเหรอ
สองครึ่งแล้วมั้ง
นอนเร็วๆนอนดูหนังแล้วหลับได้เลย ขับรถทั้งวันเลย
พี่ไม่เปลี่ยนพี่หนึ่งค่ะ
อืมอ่า
สลับกัน
สงสัยได้ยกเลิกที่พักมาว่าได้ เขาทำดีเนาะไอเนี่ยเนาะสารดีนะ
อันนี้ก็มีขายนะ
เหรอ
ตรงข้างหน้า
ไม่เปียก